ลองเอาตัวถังดักไอนี้มาล้างดูนี่คือถังดักไอนะครับ นะถังดักไอ ถังดักไอก็จะมีลักษณะนะครับ เข้าทางนี้นะครับพอเข้าเสร็จนะครับไอมันจะลงมาทางนี้ พอเต็มถ้วยนะครับไอเต็มถ้วยอย่างนี้นะครับ น้ำมันก็ที่เป็นหยดหยดทั้งหลายก็มาเก็บอยู่ในกระบอกนี้นะครับเสร็จแล้วควัน ที่มาจากไอก็ขึ้นมานี้ นะครับ แล้วก็ไปเข้านี่ครับ เส้นนี้ เข้าหน้าใบเทอร์โบ นะ ถ้านะครับ เราผมได้ลองนะครับ ใส่ตัวดักไอตัวนี้เข้าไปนะครับของเดิมเนี่ยนะครับมีภาวะตรงนี้ตันด้วย พอน้ำมันควันมันเยอะไอ้กรองนี้ไม่ไหวนะสู้ไม่ไหวนะครับมันค่อนข้างที่จะตันผมก็เลยเอาไปล้างอ่ะเดี๋ยวล้างเสร็จแล้วลองใส่ดูนะครับว่ายังจะมีไอกระทุ้งออกตรงนี้หรือเปล่านะครับ จัดแจงนะครับใส่ถ้วยนะครับหรือถังดักไอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับประกบเข้าไป ลักษณะนะครับของมันก็คือ นี่ครับออกจากทางด้านของฝาวาล์วนะเส้นตัวนี้นี่ไอระบายจากฝาวาล์วนะครับฝาวาล์วตรงนี้นะครับไอกระทุ้งมันก็จะวิ่งเข้า นี่ครับมานี่ ปาบ นะครับใส่เข้าไป อินนะครับแล้วมันก็จะควันน้ำมันจะหยดลงไปตรงนี้ถ้ามีเยอะ แล้วควันก็จะย้อนกลับเข้าไปหน้าใบเทอร์โบ นะครับเอาเฉพาะควันบางๆเข้าไป นะครับ เลี้ยงหน้าใบเทอร์โบ ส่วนใหญ่นะครับที่มีปัญหาไอกระทุ้งแรงเขาก็จะเอาสายเส้นนี้ครับ ยิงตรงลงไปพื้นข้างล่างเลย นะครับพูดง่ายปล่อยสดนะครับปล่อยสดลงไปคราวนี้ผมกลัวเรื่องควันเนี่ยมันจะเยอะ นะครับเช่นรถติดไฟแดงแล้วควันมันจะเข้าห้องโดยสารอีกนะครับเหม็นอีกนะครับก็เลยดักไออยู่นะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่า ผมจะต่อแบบดักไอแล้ว ไอกระทุ้งตัวนี้ จะลดลงหรือเปล่านะครับที่ก้านวัดนะฮะเพราะของเดิมนี่เห็นไหมครับ ถ้าดูจาก อี พี หนึ่งนะใครที่ดู อี พี สอง ก็ย้อนไปดู อี พี หนึ่ง หน่อย คาบกระเด็นมาถึงขนาดนี้ระยะกระเด็นนี้เป็นเม็ดน้ำมันนี้กระเด็นประมาณสักเม็ดกว่าๆนะครับ ประกอบถังดักไอเรียบร้อยแล้วนะครับ เส้นนี้ไอจากฝาวาล์ววิ่งเข้ามาถังดักไอ ออกเข้าไปเลี้ยงใบเทอร์โบจริงๆแล้วนะครับถังดักไอเนี่ย ถ้าเป็นรถ standard มาจากโรงงานนะครับจากศูนย์จะไม่มีนะครับ พูดง่ายๆสายนี้จะวนเข้าหน้าใบเทอร์โบเลย ถ้าไอเยอะขนาดนี้นะครับ หน้าใบเทอร์โบคงเยิ้มเลยนะครับเพราะน้ำมันมันเยอะมากเกินไป นะครับไอกระทุ้งแรงเกินไปนะครับจึงต้องมีถังดักไอ หรือไม่ก็ปล่อยลงพื้นเลยนะครับ ของบก.ใส่เข้าไปนะรถที่เครื่องหลวมมักจะมีไอกระทุ้งเยอะนะครับถ้ารถใหม่ๆส่วนใหญ่เขาก็ต่อเข้าหน้าใบเทอร์โบเลยตอนตอนที่ sport rider คันนี้มาตอนซื้อมานะครับก็คือต่อเข้าหน้าใบเทอร์โบเลย อ่ะลองสตาร์ทเครื่องครับ ผมพยายามจับนะครับว่า อี ซี ที เนี่ยครับความร้อนนะครับ ตอนสตาร์ทอยู่ที่ สี่สิบ องศานะครับก็คือตัวน้ำเลี้ยงเครื่องนะเดี๋ยวผมจะดูให้ไปถึงน้ำเลี้ยงเครื่องไปถึง แปดสิบ องศา ตอนนี้สตาร์ทจอดอยู่กับที่นะครับ ที่กรองดักไอยังไม่มีควันออกมานะครับเดี๋ยวต้องรอไปสักระยะหนึ่งครับยังไม่มีนะครับตอนนี้ยังไม่มีนะ ที่ก้านวัดนะครับเนื่องจากอุณหภูมิยังไม่ร้อนพอนะครับก็ยังไม่มีไอกระทุ้งออกมานะครับยัง ยังมองไม่เห็นด้วยสายตานะครับอ่ะเดี๋ยวเบิร์นเครื่องกันต่อครับ ตอนนี้นะครับ อี ซี ที นะครับน้ำเลี้ยงเครื่องยังอยู่ที่หกสิบองศาครับเดี๋ยวรอถึงแปดสิบนะครับ ประมาณหกสิบองศานะครับควันก็เริ่มมีหนาขึ้นนะครับที่ตัว กรองไอตัวนี้นะครับ ผมสามารถที่จะดึงออกมาดูได้เลย นะครับนี่ครับ ไอมันพุ่งมา อ่ะผมใส่เข้าไปก่อนนะครับเพื่อที่ให้ไอมันไม่ฟุ้งมากดูก้านวัดครับ เอามือมาอังอย่างนี้นะครับของเดิมนี้น้ำมันแตกเม็ดกระเด็นติดมือเลย นะครับตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ยังไม่มี ยังไม่มีครับ เดี๋ยวรอไปถึงแปดสิบองศาก่อน เอาละครับ อี ซี ที นะครับหรือตัวคูลแลนต์นะครับแปดสิบองศาแล้วนะครับแปดสิบองศาแล้ว เรียกว่าแปดสิบองศานี้อุณหภูมิปกติเลยนะครับประมาณแปดสิบ แปดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเก้าประมาณนี้นะครับบุคลิก sport rider สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี เครื่อง สามพัน เกียร์อัตโนมัตินะครับของบก.นะครับ นี่ครับ แปดสิบองศานะครับไอกระทุ้งก็เห็นด้วยสายตาแล้วนะครับแรงขึ้นนะครับนี่แรงขึ้นออกมานี่บอกตรงๆเลยว่าเห็นชัดนะครับเห็นชัดนะครับ ของเดิมนี่มันตันมันก็ไม่ออกเยอะนะครับเพราะว่าน้ำมันมันไปเคลือบอยู่คราวนี้เดี๋ยวมาดูที่ก้านวัดครับ ก้านวัดมีไอระบายออกมาแล้วนะครับแล้วก็อังด้วยมือนะครับ มีน้ำมันเครื่องกระเด็นอยู่เห็นไหมครับติดมืออยู่เลย นี่ติดมือนะครับติดมือนะครับอ่าผมจะลองเปลี่ยนใหม่นะครับ ดึงไอ้ตัวนี้ออกเลย อึ๊บอ่า ไอระบายออกมานะครับตรงนี้ครับ พูดง่ายๆไม่กองผ่านในตัวนี้ละนะครับให้มันออกมาเลยนะฮะคือพูดง่ายๆสายอินเนี่ยให้มันเข้าแล้วลงไปข้างล่างก่อนแล้วมันก็ดูดขึ้นมาเป็นไอระบายนะครับ ไอตรงนี้นะครับลองเอามือเข้าไปอัง ไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องกระเด็นติดมือมานะครับไม่มีนะครับไม่มี พูดง่ายไอออกตรงนี้นะฮะผมสงสัยต้องถอดในตัวนี้ออกนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูที่ก้านวัดครับ ก้านวัดยังออกอยู่นะครับกระเด็นไหมดูนะ ก้านวัดยังกระเด็นติดมืออยู่นะครับนี่ครับ ที่ก้านวัดยังติดมืออยู่นี่นะครับยังติดมืออยู่นะครับอ่ะผมปิดใหม่ เปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะกลัวมือไปโดนสายพานเดี๋ยวถอดเส้นอินออกไปแล้วสตาร์ทใหม่นะครับ ผมถอดเส้นอินออกนะครับนี่ครับไอกระทุ้งนี้ออกมาเห็นชัดๆเลยนะครับนี่ครับ แรงมากนะครับแรงมากนะพ่นออกมานี้เห็นเลยนะครับพอที่จะมองออกเป็นเส้น นะครับพวกนี้ถ้าผมยิงลงพื้นแล้วก็เดี๋ยวดูนะครับไอกระทุ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาดูนี่ครับ ก้านวัด ก้านวัด เอามืออังดู ไม่มีน้ำมันกระเด็นขึ้นมาละนะครับแต่มีควันบางๆบางมากเลยนะครับบางมากนะครับไม่มีน้ำมันกระเด็นมาติดมือแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วนี่ฮะไม่มีเลยก็แสดงว่านะครับไอกระทุ้งมันต้องการทางออกตรงนี้ครับ นี่ฮะส่วนใหญ่นะครับก็ ระบายลงพื้นเลยนะครับอ่าโอเคนะครับตอนนี้ก็ถือว่ามาถูกทางเป็นการทดสอบ อี พี สอง นะครับ อี พี สอง นะครับเดี๋ยวมาติดตาม อี พี สาม กันต่อว่าจะแก้ปัญหาไอกระทุ้งยังไงนะครับ นี่ครับ ถ้าอย่างนี้ผมรับได้นะครับก็เหมือนรถทั่วๆไปนะครับ ผมก็ปล่อยลงพื้นเลย นะอ่านี่นะครับหรือไม่ผมก็จิ้มไว้ตรงนี้อ่าถ้าไม่ปล่อยลงพื้นควันมันก็พูดง่ายๆเยอะหน่อยมันเยอะเกินนะครับเยอะเกิน นะมันเยอะเกินนะครับ พูดง่ายๆขับแล้วคนอื่นก็จะบอกว่ารถเรานี่แม่เสียบุคลิกมีปัญหาแน่นอนนะก็ ถ้าจบด้วยการโอเวอร์ฮอลเครื่อง นะครับเปิดดูฝาสูบก็จะไม่มีปัญหาครับตอนนี้นะก็คงจะเรื่องลูกเรื่องแหวนเรื่องอะไรแต่ตอนนี้ผมทำเป็น อี พี สอง ไปก่อนนะนะครับโอเคนะครับ
สนับสนุนโดย เอ็ม ไอ ที ไทยลำปาง ตั้งศูนย์ขั้นเทพ รับแก้ปัญหารถดีดเด้ง เขย่งมุมทแยง พวงมาลัยสั่น ปัญหาช่วงล่างที่ไม่จบ ต้องที่ เอ็ม ไอ ที ไทยลำปาง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด เก้า โดยเฮียมิตร ประสบการณ์ยาวนานกว่า สามสิบ ปี